สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน กระผมนาย parinya chanpan ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะดนตรี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนเทศบาล สี่ เฉลิมพระเกียรติ สำนักการศึกษา เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ กระผมบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันกระผมจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นเรียนปกติ โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐาน โดยการจัดการเรียนอย่างมีคุณภาพ สูงกว่าระดับพื้นฐาน ปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนได้เต็มศักยภาพตามหลักสูตร โดยในวันนี้กระผมขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาผู้เรียนดังนี้นะครับ จากการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะดนตรี หลักการขับร้อง รหัสวิชา ส หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องหลักและวิธีการขับร้องเพลงดนตรีสากล ผลประเมินก่อนเรียน ผลประเมินพบว่าปัญหาที่พบ นักเรียนส่วนใหญ่มีปัญหาเกี่ยวกับการขับร้องเพลงไทยสากล โดยร้องไม่ตรงจังหวะ เนื่องจากขาดพื้นฐานของจังหวะ ขาดการฝึกซ้อม ความไม่กล้าแสดงออก ขาดแรงจูงใจ ผู้สอนจึงสนใจที่จะแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน โดยนำหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ หลักการขับร้องเพลง เรื่องหลักและวิธีการขับร้องดนตรีสากล มาทำวิจัย การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาศิลปะดนตรี โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแบบฝึกทักษะเพลงไทยสากล ตามหลักการสอนคิด Thinking School มาใช้ในการแก้ไขปัญหา โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ผู้สอนจึงคิดที่จะสนใจแก้ปัญหาให้กับนักเรียน แนวทางในการแก้ไขปัญหา จากปัญหาดังกล่าว กระผมได้นำเอากระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี ร่วมกับทั้งผู้บริหารคณะครูมาจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะดนตรี โดยได้ใช้เทคนิคและวิธีการที่เหมาะสม เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในเรื่องการขับร้องเพลงไทยประกอบจังหวะ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว มีความท้าทาย กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดอยากเรียนอยากรู้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็น เพราะจะทำให้ครูสามารถที่จะเข้าใจในการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง วิธีการที่กระผมได้นำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาในการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตามหลักการสอนคิด Thinking School ห้า ขั้นตอน โดยกระผมได้นำวิธีการดังกล่าวมาใช้ในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ขั้นดูนาว ครูเปิดเพลงไทยสากลเพลงใกล้รุ่ง ให้นักเรียนฟังแล้วใช้คำถาม เพื่อให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็น เมื่อฟังเพลงนี้แล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไร นักเรียนชอบฟังเพลงนี้หรือไม่ สอง ขั้น Purple เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับช่วงเสียงที่เหมาะสมกับตนเอง และการขับร้องเพลงไทยสากลให้มีความไพเราะและน่าฟังมากยิ่งขึ้น สาม ขั้น Work Mode ครูและนักเรียนร่วมกันรับชมวิดีโอรายการ I Can See Your Voice ทางช่อง Workpoint ที วี ครูและนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์บทเพลงที่นักร้องปริศนาในรายการได้ขับร้อง หลังจากนั้นครูอธิบายเกี่ยวกับหลักการขับร้องเพลงไทยสากลให้นักเรียนฟัง พร้อมทั้งร่วมกันสรุปข้อมูล ครูให้นักเรียนเสนอเพลงไทยสากลที่นักเรียนรู้จักมาคนละหนึ่งเพลง พร้อมแสดงความคิดเห็น ต่อไปเป็นลำดับการที่นักเรียนได้เรียนรู้ ครูและนักเรียนได้ร่วมกันฝึกขับร้องเพลงวิหกเหินลม ครูได้นำบทเพลงวิหกเหินลมฉายไว้ในบนกระดาน และให้นักเรียนทำตามขั้นตอนดังนี้ นักเรียนร่วมกันอ่านเนื้อร้องเพลงวิหกเหินลมตามครูทีละท่อนจนจบหนึ่งรอบ นักเรียนอ่านเนื้อร้องเพลงวิหกเหินลมตามครูทีละท่อนจนจบ และนักเรียนสามารถร้องได้ครบทุกคน นักเรียนร้องเพลงวิหกเหินลม โดยนักเรียนสามารถใช้การร้องพร้อมทั้งประกบปรบมือประกอบจังหวะทีละท่อนจนจบเพลง โดยคุณครูแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มละสี่คน โดยแต่ละกลุ่มร่วมกันฝึกซ้อมเพลงวิหกเหินลม พร้อมทั้งปรบมือประกอบจังหวะ โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมาแสดงการขับร้อง พร้อมทั้งปรบมือประกอบจังหวะหน้าชั้นเรียน สี่ ขั้น Reflective Thinking ครูและนักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับในการฝึกขับร้องเพลง และนักเรียนร่วมกันทำใบงาน ห้า ขั้น Applying ให้นักเรียนนำความรู้และหลักการที่นักเรียนได้ฝึกซ้อมกับบทเพลง ไปขับร้องกับบทเพลงที่นักเรียนชื่นชอบต่อไป ผลลัพธ์จากการเรียนรู้ จากที่กระผมได้ทำการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้แบบฝึกทักษะเพลงไทยสากลประกอบจังหวะ โดยพบว่านักเรียนที่เรียนรู้จากบทเรียนแบบฝึกทักษะ มีผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนที่คาดหวัง มีผลการเรียนที่สูงขึ้น จากที่กระผมได้นำเอาวิธีการสอนแบบ Active Learning ตามหลักการสอนคิด Thinking School นั้น เป็นการทดสอบการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และครูนักเรียนร่วมกันสรุปความรู้และเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องหลักและวิธีการขับร้องเพลงดนตรีสากล โดยนักเรียนทำกิจกรรมโดย หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องการฝึกขับร้องเพลงไทยสากลประกอบจังหวะได้ สอง นักเรียนสามารถปฏิบัติการขับร้องเพลงไทยสากลประกอบจังหวะได้ สาม นักเรียนมีทักษะในการปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น ด้วยความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบ สี่ นักเรียนรู้จักแสวงหาความรู้เกี่ยวกับการค้นพบด้วยตนเองในการปฏิบัติงานเป็นกลุ่ม ห้า นักเรียนสามารถนำเสนอผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมกลุ่มได้ หก นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีสมรรถนะทางการเรียนและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนำไปต่อยอดเป็นชุดแบบฝึกในโอกาสต่างๆ และบทเพลงอื่นๆ ในในอนาคตได้ต่อไป สุดท้ายนี้กระผมขอขอบคุณคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งที่เข้าร่วมการประเมินการสอนของผมในครั้งนี้ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านคณะกรรมการก่อนที่จะประเมินการเรียนการสอนของผมต่อไป ขอขอบคุณครับ